สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน <laughs> พาอีจามเดินทางไกล ย่างขึ้นมอพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาลำอยู่ที่
หนองแสงจ้ะพี่น้อง หนองแสง ภูดอน
วัดอีหยังก่อหือ อยู่เทิงภูพี้แหมพี่น้อง โอ้ย ย่างมาจนว่าเซา ของก็บ่ได้ขายมื้อนี้ บ่ได้ขายของจ้อย ซื้อของจะว่ายัดรถมีกี่ ฮู้จังซี่นอนอิ่มๆ ซะไคเนาะ บ่ต้องไปซื้อของ วัดสวยสวยพี่น้อง วัดอยู่เทิงภู โอ้ โอ้ ข่อยเมื่อย
บุญบ่หลายบ่ได้ขึ้นมา
บ่ บุญบ่หลายบ่ได้ขึ้นมา เบิ่ง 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 มาเบิ่งอันนี้ พุ้นน่ะพี่น้อง สวยสวย สวยงาม ว่าเมื่อย ย่างขึ้นมอมา รถบ่สามารถขึ้นมาได้เลยเด้ค่ะพี่น้องขา แม่นหยังขนาดว่าติ รถบ่แม่นติหัน สิว่าซะละ <laughs> รถบ่สามารถขึ้นมาได้ แต่ว่าถ่ายเห็นรถแหม มึงพุ้นน่ะ ออกจากทางรถเด้อเฮา อยู่เทิงภู บุญหลายสายยาวจังได๋มาร้องมาลำพุ้นน่ะ งามคักปาด บันไดจักขั้นนี่เจ้าว่า ลมไปจ้าม ลมไปจ้าม โอ้พี่น้อง สวยแฮง งามงามพี่น้อง บุญหลายสายยาวเด้นี่ จังได้ขึ้นมาลำ ปาด อยู่เทิงภู เมื่อยแท้เด้นี่ บ่แม่นบ่เมื่อย อีหลี พุ้นน่ะ โอ้ย สะออน ตั้งได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เวทีก็ได้ แนวสถานที่มันแคบเนาะ เฮากะ ส่วนรถแต่ละคันสิขึ้นมาได้เด้พี่น้อง พุ้น ลงโน่นมา ขึ้นโน่นมา โอ้ย งานใหญ่หลาย ยิ่งใหญ่อลังการงานเพิ่น โอ้ย บุญบ่หลายบ่ได้มาลำเด้นี่พี่น้องเอ้ย จะแม่นบุญหลายสายยาว หมอลำใจเกินร้อย คันบุญบ่หลายบ่ได้มาลำเด้อ นี่เด้อ อยู่เทิงภูพร้อม เวทีลงได้จักห้องนี่ ก็สิลง น่าสิลงได้ประมาณอยู่ 70% นะคะพี่น้อง แต่การแสดงก็เต็มร้อยเหมือนเดิม ส่วนรถสิขึ้นภูมาได้แต่ละคันแต่ละคัน ขึ้น มันสูงมาครับพี่น้อง อยู่สูงเลยเด้อนี่ พุ้นน่ะ งามหลายปู่ข่อย สาธุ สาธุให้พี่น้อง แฟนเพลงแฟนคลับ ผู้มาเห็นคลิปนี้ของสาวแจ๊กกี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง กดไลค์กดแชร์สาวแจ๊กกี้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากแน่ มาเด้อ ชมฟรี ชมฟรีพี่น้อง วัดภูทองเทพนิมิตรนะคะ วัดภูทองเทพนิมิตร อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี ออกจากอุดรมาบ่พอ 50 โลดอกพี่น้อง